นายกรัฐมนตรีอังกฤษริชี ซูนัคได้กล่าวสุนทรพจน์หน้าทำเนียบนายกรัฐมนตรีบ้านเลขที่ 10 ถนนดาวนิ่งหลังเข้าเฝ้าพระเจ้าชาลส์ที่ 3 ซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับในตอนหนึ่งของสุนทรพจน์ซูนัคได้กล่าวยกย่องลิซ ทรัสนายกรัฐมนตรีคนก่อนหน้าถึงความตั้งใจในการพัฒนาความก้าวหน้าของประเทศซึ่งเป็นเป้าหมายอันสูงส่งแม้จะเกิดความผิดพลาดแต่ก็ไม่ได้มาจากประสงค์หรือว่าเจตนาร้ายครับพร้อมกับยืนยันว่าเขาเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมและนายกรัฐมนตรีคนใหม่เพื่อแก้ไขความผิดพลาดเหล่านั้น เส้นทางการเป็นผู้นำอังกฤษของซูนัคต่อจากนี้ถูกมองว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายกับเขามากเลยนะครับเพราะว่าเขาเข้ามารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษ ท่ามกลางวิกฤตหลายด้านครับซึ่งซูนัคก็ยอมรับนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ยากลำบากแต่เขามุ่งมั่นที่จะนำพาอังกฤษฝ่าวิกฤตทั้งหมดด้วยการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและพร้อมที่จะวางเรื่องของความเชื่อมั่นเป็นวาระสำคัญของรัฐบาลชุดนี้ นี่คือโค้ดของซูนัคนะครับซูนัคบอกว่ารัฐบาลของผมจะไม่ทิ้งให้คนรุ่นถัดไปคนรุ่นลูกและรุ่นหลานของพวกคุณต้องชดใช้หนี้ที่พวกเราอ่อนแอเกินกว่าจะจ่ายผมจะสร้างความเป็นหนึ่งเดียวในประเทศของเราไม่ใช่จากคำพูดแต่ว่าเป็นการกระทำ นี่คือโค้ดเด็ด ของสุนทรพจน์แรกๆในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษของริชี ซูนัคนะครับแล้วก็เป็นโค้ดที่หลายคนแชร์ต่อมากเลยเพราะว่าพูดถึงเรื่องของการจะไม่ทิ้งให้คนรุ่นใหม่ต้องชดใช้หนี้ที่พวกเขาอ่อนแอเกินกว่าจะจ่ายและก็พูดถึงการพัฒนาสร้างความเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไม่ใช่จากคำพูดแต่ว่าเป็นเรื่องของการกระทำนะครับ ริชี ซูนัคคนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษที่มีอายุเพียง 42 ปีครับขึ้นดำรงตำแหน่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าต่อจากลิซ ทรัสที่ประกาศลาออกหลังเกิดแรงกดดันเกี่ยวกับนโยบายเศรษฐกิจหลังดำรงตำแหน่งเพียง 45 วันถือได้ว่าการดำรงตำแหน่งของลิซ ทรัสเป็นการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ จริงๆแล้วการขึ้นมาดำรงตำแหน่งของริชี ซูนัคนั้นถือได้ว่าเป็นนักการเมืองหนุ่มที่สร้างประวัติศาสตร์หลายต่อหลายเรื่องในการเมืองอังกฤษนะครับเรียกได้ว่าเป็นการทุบสถิติหลายต่อหลายเรื่องมากเลยก็ว่าได้นะครับเรื่องหนึ่งเรื่องแรกที่เราพูดไปแล้วก็คืออายุของเขา 42 ปีถือได้ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองอังกฤษสมัยใหม่ในช่วง 200 กว่าปีที่ผ่านมาก็ว่าได้นะครับแต่ว่ายังมีอีกหลายๆเรื่องที่เป็นเรื่องที่เขาทุบสถิติการเมืองอังกฤษและมีอีกหลายเรื่องที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจวันนี้ workpoint Today รวบรวมมา 5 เรื่อง 5 ประเด็นครับที่มองว่านี่คือประวัติของนายกรัฐมนตรีอังกฤษคนใหม่ที่น่าสนใจและต้องรู้จริงๆเรื่องแรกอย่างที่บอกไปนะครับว่านายกรัฐมนตรีริชี ซูนัค อายุ 42 ปีถือได้ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของอังกฤษครับเขาเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2523 นะครับ ถือว่าอายุของเขาในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 42 ปีเนี่ยยังหนุ่มอยู่เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครหนุ่มขนาดนี้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษ จะมีใกล้เคียงอยู่บ้าง ก็อย่างเช่นเดวิดคาเมรอนแล้วก็โทนี่แบลร์ครับ ในตอนที่เดวิดคาเมรอนแล้วก็โทนี่แบลร์เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษ เขามีอายุ 43 ปี ก็ยังถือว่าหนุ่มอยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าหนุ่มไม่เท่าริชี ซูนัค โดยนายริชี ซูนัคนั้นได้รับการศึกษาในวัยเด็กจากวินเชสเตอร์คอลเลจซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนระดับท็อปของอังกฤษครับ มีศิษย์เก่าเป็นนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีอังกฤษมาแล้วหลายคน ก่อนจะไปศึกษาด้านวิชาปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ที่วิทยาลัยลินคอล์นมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด โดยระหว่างเรียนอยู่ที่ออกฟอร์ด ซูนัคได้มีโอกาสฝึกงานกับพรรคอนุรักษ์นิยมในช่วงนั้นด้วยนะครับ นายซูนัคนั้นเคยทำงานในตำแหน่งนักวิเคราะห์ของธนาคารโกลแมนแซกเป็นเวลา 3 ปี ตั้งแต่ปี 2544 ถึง 2547 ครับ นี่คือเรื่องแรกนะครับ นายกรัฐมนตรีซูนัคอายุเพียง 42 ปีในวันที่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษ ถือได้ว่าเป็นนายกอังกฤษที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ เรื่องที่ 2 ครับ นายกรัฐมนตรีซูนัคนั้นถือได้ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษคนแรกที่ไม่ใช่คนผิวขาวนะครับ เพราะว่าครอบครัวของเขาเป็นชาวอินเดียมาจากแคว้นปัญจาบ มีบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเป็นชาวอินเดียจากแคว้นปัญจาบที่ถูกเกณฑ์ไปใช้แรงงานในทวีปแอฟริกาฝั่งตะวันออกในช่วงที่อินเดียเป็นอาณานิคมของอังกฤษนะครับ จนกระทั่งครอบครัวย้ายมาตั้งรกรากอยู่ในอังกฤษในช่วงทศวรรษที่ 1960 ในช่วงที่มีผู้อพยพจำนวนมากจากประเทศในอาณานิคมของอังกฤษเดินทางมาเริ่มชีวิตใหม่และช่วยบูรณะประเทศหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 พ่อของเขาเนี่ยเป็นหมอนะครับ ส่วนแม่ก็เป็นเภสัชกรเจ้าของกิจการร้านขายยา เรื่องที่ 3 ครับ นายกอังกฤษคนนี้เชื่อไม่เชื่อครับ ว่าทรัพย์สินของเขารวมถึงทรัพย์สินของภรรยาเนี่ย รวยกว่ากษัตริย์ชาลส์ที่ 3 อีกนะครับ พูดง่ายๆคือนายกอังกฤษคนนี้รวยกว่ากษัตริย์ครับ โดยนายซูนัคนั้นถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในนักการเมืองอังกฤษที่รวยที่สุดนะครับ ข้อมูลจากเว็บไซต์ The Guardian ระบุว่าเขาและภรรยาคืออักชาตาเมอร์ที่ เป็นบุตรสาวของมหาเศรษฐีชาวอินเดีย NR นารายนาเมอร์ที่ผู้ก่อตั้งบริษัทเอาท์ซอร์สด้านเทคโนโลยี Infosys สองคนนี้ก็คือคุณซูนัคแล้วก็ภรรยาเนี่ยมีทรัพย์สินรวมกันราว 730 ล้านปอนด์หรือกว่า 31,000 ล้านบาทครับ ทรัพย์สินของซูนัคและภรรยาก็เลยถือว่ามีมากกว่าพระราชทรัพย์ในพระเจ้าชาลส์ที่ 3 และพระราชินีคามิล่าที่ระบุว่าถือครองทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ 300 ถึง 350 ล้านปอนด์หรือประมาณ 13,000 ถึง 15,000 ล้านบาทนะครับ นี่ก็เลยเป็นเรื่องที่ในช่วงหลายวันมานี้รวมถึงก่อนหน้านี้ในช่วงชีวิตทางการเมืองของนายซูนัคนี่นะครับก็ถูกวิจารณ์เหมือนกันว่า ความร่ำรวยของเขาขนาดนี้เนี่ยแล้วคุณจะเข้าใจคนที่ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจคนที่อาจจะเป็นชนชั้นแรงงานคนที่ต้องหาเช้ากินค่ำหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ต้องมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้ด้วยนะครับโดยภรรยาของเขาเนี่ยถือได้ว่าเป็นลูกมหาเศรษฐีของอินเดียลำดับต้นๆเลยนะครับนายกรัฐมนตรีซูนัคพบรักกับเธอในช่วงที่เขาได้ทุนไปเรียนต่อปริญญาโทในสาขาบริหารธุรกิจที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดสหรัฐอเมริกาครับ นี่คือเรื่องที่3เลยนะครับนายกอังกฤษคนนี้รวยกว่ากษัตริย์อังกฤษครับ ส่วนเรื่องที่4ก็เป็นเรื่องที่เราพูดกันไปบ้างแล้วนะครับเพราะว่านายกรัฐมนตรีริชี ซูนัคคนนี้เข้ารับช่วงต่อจากนายกรัฐมนตรีลิซ ทรัสซึ่งถือได้ว่าเป็นนายกอายุที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ของอังกฤษโดยนางลิซ ทรัสอย่างที่บอกนะครับรับตำแหน่งได้เพียง 45 วันก่อนที่จะตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหลังถูกวิจารณ์อย่างรุนแรงถึงนโยบายเศรษฐกิจที่ผิดพลาดจนซ้ำเติมวิกฤตให้รุนแรงขึ้น ก่อนหน้านี้นายซูนัคถือได้ว่าเป็นคู่แข่งทางการเมืองคนสำคัญของลิซ ทรัสนะครับเขาเคยเตือนว่าแผนภาษีของทรัสจะทำลายเศรษฐกิจแต่ก็ไม่สามารถดึงดูดสมาชิกพรรคได้ทำให้เขาเสียคะแนนเสียงไป 21,000 เสียงและพ่ายแพ้ต่อทรัสในตอนนั้น โดยในทางการเมืองแล้วนับตั้งแต่เขาก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองครั้งแรกในปี 2558 ในฐานะผู้แทนเมืองริชมอนด์เทศมณฑลยอร์กเชียร์เขาก็ไต่เต้าทางการเมืองโดยได้รับตำแหน่งแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีช่วยดูแลกระทรวงรัฐบาลท้องถิ่นและความปลอดภัยในอาคารในยุครัฐมนตรี ของในยุครัฐบาลของอดีตนายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์เมื่อปี 2561 นะครับเป็นที่รู้กันว่าซูนัคเป็นหนึ่งในสมาชิกพรรคอนุรักษ์นิยมที่สนับสนุนให้อังกฤษถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปหรือว่า Brexit หลังจากที่เทเรซาเมย์ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนื่องจากความขัดแย้งภายในพรรคเกี่ยวกับ Brexit ซูนัคก็ให้การสนับสนุนบอริส จอห์นสันเมื่อครั้งชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคก่อนที่จอห์นสันจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ มาถึงเรื่องสุดท้ายที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ ยังต้องถูกพูดถึงแล้วก็เป็นเรื่องที่อาจจะบอกได้ว่าเป็นเรื่องอื้อฉาวก็ว่าได้นะครับของนายกรัฐมนตรีซูนัคที่ เกิดขึ้นมาตั้งแต่เขาเริ่มเล่นการเมืองส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเขาร่ำรวยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเขามีภรรยาที่มีรายได้สูงและส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการถือครองกรีนการ์ดอเมริกาครับ นี่คือเรื่องอื้อฉาว 2-3 เรื่องที่น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงนะครับโดยนายกรัฐมนตรีซูนัคนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในสมัยอดีตนายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสัน เขาได้ทุบสถิติเป็นรัฐมนตรีคลังที่อายุน้อยที่สุดด้วยนะครับ ซึ่งก็แสดงผลงานได้อย่างดีเลยเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการเศรษฐกิจในช่วงภาวะวิกฤต นโยบายจัดสรรงบประมาณฉุกเฉิน แล้วก็ช่วยเหลือภาคธุรกิจ ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจนคะแนนนิยมพุ่งสูงขึ้น แต่ว่าความนิยมก็มาพร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็การขุดคุยนะครับ โดยเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเรื่องอื้อฉาวหลายต่อหลายเรื่องครับ เช่น เรื่องของการเลี่ยงภาษีของภรรยา แล้วก็ประเด็นเรื่องของการถือกรีนการ์ด สหรัฐในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ การเมืองอังกฤษต่อจากนี้เราก็อาจจะต้องมองภาพไปไกลๆเหมือนกันว่า นายกรัฐมนตรีริชี ซูนัคนั้นจะสามารถดำรงตำแหน่งแล้วก็แก้ปัญหาทางเศรษฐกิจได้หรือไม่คำถามที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือว่า นายกรัฐมนตรีริชี ซูนัคเนี่ย จะซ้ำรอยไหมจะซ้ำรอยนายกรัฐมนตรีลิสทรัสที่ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษ หลังจากที่เพิ่งดำรงตำแหน่งไปได้เพียง 45 วันหรือเปล่า เราย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ เมื่อวันที่ 20 ตุลาคมเนี่ยลิสทรัสอดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษได้ลาออกจากตำแหน่ง ก่อนลาออกได้มีการกล่าวแถลงเป็นครั้งสุดท้ายหน้าทำเนียบนายกรัฐมนตรีบ้านเลขที่ 10 ถนนดาวนิง ลิสทรัสบอกแบบนี้นะครับว่าดิฉันเข้ามารับตำแหน่งในช่วงเวลาที่มีความไม่แน่นอนทางด้านเศรษฐกิจ สูงเป็นอย่างยิ่ง ทั้งครัวเรือนและธุรกิจต่างมีกังวลในการใช้จ่าย การก่อสงครามในยูเครนอย่างผิดกฎหมายของปูติน เป็นการคุกคามต่อความมั่นคงของทั้งทวีป ประเทศของเราถูกเหนี่ยวรั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจไว้นานจนเกินไป ลิสทรัสกล่าวแบบนี้อีกนะครับว่าดิฉันได้รับเลือกตั้งโดยเสียงของสมาชิกพรรคอนุรักษ์นิยมเพื่อมาเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ ซึ่งเราได้พยายามออกร่างกฎหมายด้านพลังงาน และลดจำนวนเงินที่ต้องนำส่งกองทุนประกันสังคม ขณะที่เราได้แสดงวิสัยทัศน์จัดเก็บภาษีต่ำเติบโตทางเศรษฐกิจสูง ที่จะใช้ความได้เปรียบจาก Brexit ดิฉันได้รับรู้ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ เราไม่สามารถทำสิ่งเหล่านั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่สมาชิกพรรคอนุรักษ์นิยมได้เลือกเราเข้ามาได้ ดิฉันจึงได้กราบบังคมทูลต่อสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 ถึงการขอลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยม ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทรัสเพิ่งจะเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแทนที่บอริส จอห์นสันเมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา นับเป็นนายกรัฐมนตรีคนสุดท้ายครับที่ได้รับการแต่งตั้งโดยสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 ก่อนที่พระองค์จะทรงเสด็จสวรรคตได้เพียง 2 วัน โดยจากนี้ก็จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่จนกระทั่งได้ชื่อของ ริชี ซูนัคขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษคนปัจจุบันท่ามกลางการตั้งคำถามมากมายนะครับว่าริชี ซูนัคจะดำเนินนโยบายโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายทางเศรษฐกิจเพื่อให้อังกฤษสามารถรอดพ้นไปได้อย่างไร โดยในตอนที่ริชี ซูนัคได้รับเลือกนี่ครับมีหลายคนบอกว่าริชี ซูนัคเนี่ย มาแบบมาวินมาแบบไม่มีคู่แข่งเลยนะครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ย พรรคอนุรักษ์นิยมของอังกฤษได้มีการประกาศว่าจะต้องเลือกผู้นำพรรคคนใหม่แทนลิสทรัสและผู้นำพรรคคนนั้นเนี่ยก็จะได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษ ปรากฏว่าก็มีชื่อหลายชื่อที่ออกมาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของบอริส จอห์นสันอดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษด้วย แต่ว่าชื่อที่เป็นคู่แข่งของริชี ซูนัคค่อยๆ drop ลงไปค่อยๆตัดออกไปเพราะว่าตัดสินใจถอนตัวไม่ขอสมัครเป็นหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมของอังกฤษ จนทำให้เมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมามีความชัดเจนครับเพราะว่าริชี ซูนัคแทบจะเหลือเป็นผู้สมัครขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมอังกฤษเพียงคนเดียวหลังจากที่นางเพนนี่ มอร์ดอนประธานสภาผู้แทนราษฎรอังกฤษซึ่งเป็นคู่แข่งคนสำคัญตัดสินใจถอนตัวออกจากการชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเนื่องจากได้เสียงสนับสนุนจากสมาชิกพรรคไม่ถึง100เสียงนะครับ คู่แข่งคนสุดท้ายของริชี ซูนัคก็คือนางมอร์ดอนเนี่ยประกาศบน Twitter นะครับว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งและเป็นอีกครั้งที่แสดงให้เห็นถึงการยอมรับในความหลากหลายและการยอมรับตัวตนของผู้ที่มีความสามารถในพรรคของเราดิฉันขอสนับสนุนคุณซูนัคอย่างเต็มที่ ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าคุณบอริส จอห์นสันอดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษซึ่งก็เป็นหนึ่งใน3ผู้สมัครชิงตำแหน่งร่วมกับนายซูนัคแล้วก็นางมอร์ดอนเนี่ยก็ได้ออกแถลงการถอนตัวไปแล้วเหมือนกันโดยให้เหตุผลบอริส จอห์นสันให้เหตุผลแบบนี้นะครับว่าถึงแม้ว่าเขาจะได้รับเสียงสนับสนุนจากสมาชิกพรรคเกิน100เสียง แต่เขาก็มองว่าการชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคไม่ใช่เรื่องที่ควรจะทำเนื่องจากการบริหารประเทศไม่สามารถดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพหากขาดเอกภาพในรัฐสภาครับ Workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้